ก็สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าๆนะครับผมนะครับ สวัสดีชาวสวนทุเรียนทุกท่านนะครับผมนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 17 เดือนพฤษภาคมนะครับผมนะครับ วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศยามเช้าๆนะครับผมนะครับที่โคราชนะครับผมนะครับ เป็นทุเรียนภาคอีสานนะครับ หลังจากผ่านฤดูแล้งมานะครับผมนะครับ ด่านต่อไปก็คือ ฤดูฝนนะครับผมนะครับ ด่านต่อไปก็คือฤดูฝนนะครับ ซึ่งฤดูฝนนี้มันก็จะมีนะครับ ปัญหากับ โรคต่างๆนะครับผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟทอปเทอร่านะครับผมนะครับหรือฟิวซาเรียม อะไรต่างๆนะครับผมนะครับ ซึ่ง มันจะเกิดขึ้น ในช่วงที่มีความชื้นสูงๆนะครับผมนะครับ ช่วงความชื้นสูงๆเราก็ควรนะครับป้องกันนะครับผมนะครับ ด่านต่อไปนะครับผมนะครับ ทีนี้เราจะมีวิธีการนะครับ อย่างไรนะครับ ป้องกันอย่างไรนะครับ สำหรับ ฤดูฝนที่จะเข้ามานะครับผมนะครับ ในช่วงนี้ก็ควรบำรุงรักษาต้นทุเรียนของเราให้สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ เพื่อจะมีความต้านทานต่อโรคนะครับผมนะครับ ก็ ต้อง บอกแบบนี้นะครับว่าอันดับแรกนะครับผมนะครับ อันดับแรกก็คือบำรุงดินนะครับผมนะครับ ปรับสภาพดินนะครับ ปรับสภาพดินให้ มีค่า เป็นกลางนะครับผมนะครับ อยู่ประมาณ 6.5 ถึง 7 นะครับผมนะครับ 6.5 ถึง 7 นะครับผมนะครับ ก็ ถ้าท่านใดไม่มีนะครับ ไม่มีเครื่องวัด ตรวจ ค่าความเป็นกรดด่างของดินก็ให้ทำตามนี้นะครับผมนะครับ เบื้องต้นเลยก็คือนะครับผมนะครับ ในการบำรุงดินนี้ก็คือนะครับผมนะครับ หาพวก ฮิวมิกนะครับผมนะครับฮิวมิกนะครับ ฮิวมิก ไม่ว่าจะเป็นฮิวมิกผงฮิวมิกน้ำนะครับ ใช้ได้นะครับผมนะครับ ในการบำรุงดิน ปรับค่าความเป็นกรดด่างของดินนะครับผมนะครับ ให้กลับมาเป็น ค่ากลางนะครับผมนะครับ มันจะช่วยในการ ควบคุมเชื้อราได้นะครับผมนะครับ เพราะว่าเชื้อราจะเกิด ขึ้นจากความชื้นสูงแล้วก็ดินที่เป็นกรดนะครับผมนะครับ เชื้อราจะเจริญเติบโตได้ดีในดินที่เป็นกรดและก็มีความชื้นสูงนะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องนะครับผมนะครับ บำรุงดินในช่วงนี้ก็นะครับผมนะครับบำรุงดินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนะครับผมต่างๆนะครับผมนะครับ ก็ พวกฮิวมิกนะครับผมนะครับ ก็บำรุงดินไว้ในช่วงนี้นะครับผมนะครับ บำรุงดินไว้นะครับ อาจจะเป็น ปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับผมนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์เคมีอินทรีย์ก็จะช่วยบำรุงดินไปในตัวนะครับผมนะครับ ในช่วงนี้นะครับ มันจะช่วยปรับค่าดินได้นะครับผมนะครับ ก็ต้องบอกเป็นแนวทางนะครับผมนะครับ ให้เพื่อนๆ นำไปปรับใช้กันนะครับ เพื่อป้องกัน เชื้อรามา จากหน้าฝนนะครับผมนะครับ เพราะว่ามันก็จะเข้าสู่หน้าฝนนะครับ ความชื้นก็จะสูงนะครับผมนะครับ เมื่อความชื้นสูงมาเจอกับดินที่เป็นกรดเชื้อราก็จะเข้าต้นทุเรียนของเรานะครับผมนะครับ เพราะฉะนั้นเราควรต้อง บำรุงดินไว้ก่อนนะครับผมนะครับ บำรุงดินนะครับ ฮิวมิกกับปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนะครับผมนะครับ ในช่วงนี้ก็บำรุงดินไปก่อนนะครับผมนะครับ ก็ ต้องบอกแบบนี้นะครับผม วันนี้ก็จะพามาดูนะครับ ร่องรอยแล้วก็ร่องรอยแบบนี้นะครับผมนะครับร่องรอยที่ เกิดจากสภาพอากาศที่เลวร้ายนะครับ เกิดจาก อากาศร้อนที่ผ่านมานะครับ ใบแบบนี้เขาจะไม่กางนะครับผมนะครับ ใบแบบนี้จะไม่กางแล้วนะครับ ต้องรอยอดใหม่นะครับผมนะครับ ต้องรักษายอดใหม่นะครับ ใบแบบนี้ไม่กางแล้วนะครับเซลล์เขาหมดแล้วนะครับ ต้องรอยอดใหม่นะครับผมนะครับ บางคนฉีดเพื่อจะให้มันกางมันไม่กางนะครับผมนะครับ ต้องบอกแบบนี้นะครับ ต้องรอยอดใหม่อย่างเดียวนะครับผมนะครับ รอใบใหม่นะครับ ต้องทำใจนะครับผมนะครับ บางคนบอกว่าทำไมเข้าหน้าฝนแล้วทำไมมันถึงไม่หายทำไมมันถึงไม่กางนะครับผมนะครับ มันจะไม่กางแล้วนะครับ มันจะ เซลล์มันหมดแล้วนะครับ ต้องรอยอดใหม่อย่างเดียวนะครับผมนะครับ ต้องรอยอดใหม่นะครับ ก็บำรุงตามปกตินะครับผมนะครับบำรุงตามปกตินะครับ ส่วนทางใบก็จะเป็นพวก ธาตุรองธาตุเสริมธรรมดานะครับผมนะครับ เป็นอะมิโนนะครับผมนะครับ ก็หามาฉีดบำรุงนะครับ เพื่อจะให้เขานั้นกักเก็บธาตุอาหารเหมือนเดิมนะครับ ผมนะครับ เพื่อ จะทำให้ต้นเขาแข็งแรง แล้วก็จะช่วยต้านทานโรคใน ฤดูฝนที่จะเข้ามานี้นะครับผมนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ หลักๆก็คือการบำรุงดินนะครับผมนะครับ ก็ต้องบอกย้ำนะครับ บำรุงดิน ให้ดีนะครับ ดินนั้นสำคัญนะครับผมนะครับ ดินสำคัญที่สุดนะครับ ของการปลูกทุเรียนนะครับ อย่าให้ดินเป็นกรดนะครับผมนะครับ แล้วก็อย่าให้ดินเป็นด่างนะครับ ก็ต้องเสริมด้วยฮิวมิกนะครับผมแล้วก็ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะครับ เพื่อ จะเพิ่ม อินทรีย์วัตถุนั่นเองนะครับผมนะครับ อินทรีย์วัตถุนะครับ เพื่อจะช่วยในการปรับโครงสร้างของดิน แล้วก็ปรับสภาพความเป็นกรดด่างได้นะครับ พวกอินทรีย์วัตถุนะครับผมนะครับ ต้องบอกย้ำแบบนี้นะครับ เรื่องของดินนั้นสำคัญนะครับผมนะครับ ต่อฤดูฝนที่จะเข้ามานี้นะครับ ผมต้องป้องกันไว้ก่อนนะครับผมนะครับ ก็ต้องบอกเป็นแนวทางนะครับ เพราะว่า ปีนี้เขาว่าฝนจะชุกในปลายปีนะครับผมนะครับ ก็ต้อง เตรียมตัวไว้แต่เนิ่นๆนะครับผมนะครับ ฝนจะชุกในปลายปีนะครับ ความชื้นมันจะสูงนะครับผมนะครับ เมื่อความชื้นสูงมาเจอกับดินที่เป็นกรดก็เกิดเชื้อรานะครับ เกิดเชื้อราเข้าระบบราก ทีนี้ก็จะลำบากเลยนะครับผมนะครับ ก็ต้องป้องกันไว้ก่อนทำให้ต้นเขาสมบูรณ์ที่สุดนะครับผมนะครับ ไม่ว่าช่วงไหนนะครับ ต้องให้ต้นของเรานั้นสมบูรณ์ไว้ก่อนนะครับผมนะครับ เมื่อเขาสมบูรณ์แล้วก็เขาก็จะงามนะครับ ก็ปกตินะครับผมนะครับ นี่นะครับ ยอดก็กำลังมานะครับผมนะครับ หลังจากที่ ผ่านหน้าแล้งมานะครับผมนะครับยอดก็กำลังมานะครับผมนะครับ ส่วนเรื่องของใบไหม้นะครับ เรื่องของใบไหม้ก็ปล่อยมันนะครับ อาจจะเกิดจาก ความร้อนแล้วก็ขาดน้ำในช่วงที่ ฤดูแล้งที่ผ่านมานะครับผมนะครับ ก็ ทำอะไรไม่ได้แล้วครับผมนะครับ ต้องรอใบใหม่นะครับผมนะครับ รอใบใหม่นะครับ รอใบใหม่อย่างเดียวนะครับ รอยอดใหม่นะครับผมนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็จะมาบอกเป็นแนวทางนะครับ เพื่อป้องกัน เตรียมรับมือกับฤดูฝนนะครับ ที่มีความชื้นสูงๆนะครับ ผมนะครับ เตรียมรับมือกับ ฤดูฝนที่จะเข้ามานะครับ ผมด่านต่อไปนะครับ ทุเรียนนี้ต้องหมั่นศึกษานะครับหมั่นหาความรู้นะครับ ผมก็ได้มาทำคลิปบอกเป็นแนวทางนะครับ ให้เพื่อนๆได้นำไปปรับใช้นะครับ จะได้เตรียมตัวไว้แต่เนิ่นๆนะครับ ผมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ใบแบบนี้จะไม่กลางแล้วนะครับนี่ครับ ใบแบบนี้จะไม่กลางแล้วนะครับ เซลล์มันตายไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ไม่กลางนะครับผมนะครับ รอยอดใหม่ รอใบใหม่นะครับ ค่อยรักษาใบใหม่เอานะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับผมนะครับ สิ่งสำคัญก็คือดินนะครับ ผมดินนะครับ ควรเติมอินทรีย์วัตถุนะครับ ควรเติมอินทรีย์วัตถุปรับโครงสร้างของดินนะครับผมนะครับ ส่วนเรื่องของพวก โดโลไมต์นะครับ ก็ ปรับได้นะครับผมนะครับ แต่มันต้องใช้เวลานานนะครับ พวกโดโลไมต์นะครับ โดโลไมต์พวกปูนขาว ปูนขาวนี่ไม่แนะนำนะครับ ปูนขาวมันจะมีความร้อนนะครับ ก็ใส่อย่างระมัดระวังนะครับผมนะครับ โดโลไมต์ก็เช่นกันนะครับผมนะครับ โดโลไมต์ก็เช่นกันนะครับ มันปรับได้แต่ว่ามันต้องใช้เวลานานนะครับสำหรับโดโลไมต์นะครับ ในเรื่องของยิปซัมนะครับผมยิปซัมก็มี แมกนีเซียมอยู่นะครับผมนะครับก็ช่วยได้นะครับ ก็ช่วยให้ ค่าความเป็นกรดด่างของดินนั้น คงที่นะครับพวกยิปซัมนะครับแล้วก็จะช่วยให้พืชเขียวนะครับ เพราะว่าเขามีสารอาหารอยู่แคลเซียมอะไรพวกนี้นะครับผมนะครับก็มีนะครับ ก็เลือกหา ใช้กันนะครับผมนะครับก็สิ่งสำคัญก็คืออินทรีย์วัตถุนะครับผมอินทรีย์วัตถุนะครับ อาจจะเป็นฮิวมิกนะครับผมฮิวมิกก็คืออินทรีย์วัตถุนะครับ ที่มาในรูปแบบของ การค้านะครับผมนะครับฮิวมิกนะครับเป็นอินทรีย์วัตถุเช่นกันนะครับผมนะครับ ก็ต้องปรับสภาพดินให้ดีนะครับผมนะครับก่อนที่จะเข้าฤดูฝนนะครับผมนะครับประมาณนี้เลยนะครับผมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากมายนะครับผมนะครับก็ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เพื่อจะมาบอกแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับนำไปปรับใช้กันได้นะครับผมนะครับ ในสวนของตัวเองนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ